เงิดบ่พี่น้อง จับผิดเขาทุกอย่าง แต่ว่าบ่เคยมีความละเอียด หรือว่าบ่เคยมีรายละเอียด อยากแต่จะจ้องแต่จับผิด แต่ว่าบ่เคยเอาความจริงมาเว้า พี่น้องครับ ล่าสุดเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง ถืกอีหยังวะติ ถืกพวก ปสด. ทั้งหลายแหล่นะครับพี่น้อง ถืกพวก ปสด. ทั้งหลายแหล่ เว้าให้ ทำเป็นพริตตี้ว่าเป็นผู้หวังดี ทำเป็นพริตตี้ว่าเป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขามาวุ่นวาย เขามาเว้าให้ เว้าว่าจังได๋วะติ รู้จักยกมือไหว้บ้างนะบิ๊ก เห็นหลายคลิปแล้วไม่มีสัมมาคารวะผู้ใหญ่ มึงเบิ่ง มึงเบิ่งในรูปนี้ ฮะ มึงเบิ่งในรูปนี้ มึงเห็นบ่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดอีหยัง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยไหว้ทีมงาน ขอบคุณทีมงาน ไหว้ทีมงานของคุณครูสลา ก่อนที่จะเข้าไปน่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยกมือไหว้คุณครูสลา แล้วก็จะไปนั่ง แล้วก็จะไปถ่ายรูป ครูสลาบอกว่านั่งนี่ นั่งนี่ แล้วทีนี้ทีมงานอยู่ข้างหลังสองคนก็เลยเดินออกไป ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยไหว้ขอบคุณครับ มึงเบิ่งเอา ขนาดทีมงานครูสลา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังยกมือไหว้ นับประสาหยังครูสลา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวสิบ่ยกมือไหว้นะ เว้าไปมาแล้วแต่ไป รู้จักยกมือไหว้บ้างนะบิ๊ก เห็นหลายคลิปแล้ว ไม่มีสัมมาคารวะผู้ใหญ่ เออจ้า บ่มีสัมมาคารวะก็บ่มีสัมมาคารวะจ้า แล้วแต่สูสิว่าไป ของสูนี่มีสัมมาคารวะดีคัก เออ ของสูน่ะ ผู้ใดล่ะของสูน่ะ กูก็บ่ฮู้ดอก ไคแน่แต่ฟ้องหั่นแหละ เออ นะ มีสัมมาคารวะคัก จ้องแต่ตาฟ้อง ตาฟ้อง เออ โพดโพ อันนี้เขาเฮ็ดให้เห็นทุกขั้นทุกตอน ถ่ายคลิปให้เห็นทุกขั้นทุกตอน แต่ว่าเสือกตาบอด บ่เห็น กูเห็นตอนนั่งคุยกัน กูเห็นตอนนั่งอันนี้ กูเห็นตอนเขาคลิปเขาเผลอ เวลาคนยกมือไหว้แล้วกะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หันเผลอไปทางอื่น พอลาวเห็นลาวก็ยกมือไหว้ตอบ อันนี้แม่นอีหยังพี่น้อง อันนี้นะ อันนี้ไอ้จ้องตั้งแต่เห็นตอนเขายกมือไหว้ แต่ว่าตอนเขาไอ้ยกไหว้กลับนี่บ่เห็น เห็นแต่คนอื่นมาไหว้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จังซี้นะ แต่ว่าตอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไอ้บ่ไหว้ เผลอบ่เห็น บัดพอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยกมือไหว้ขึ้นปึ๊บ บ่เห็น เห็นแต่ตอนใดอีกคนหนึ่งไหว้จังซี่ สูนี่ ชั่วชาตินามบักกอนคักนะ อยากจับผิดก็จับผิดให้มันถืกแน่ ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นผู้ใดพี่น้องนะ ก็อาจสิเป็นพวก ปสด. พวกขี้อิจฉา ก็แม่นอยู่ล่ะ เขาบ่ยกมือไหว้ไอ้ทางแม่สู เขาบ่ยกมือไหว้ ปสด. ของพวก คือจั่งพวกสู ก็ถูกต้องแล้วล่ะนะ สิไปมีสัมมาคารวะกับพวกสูนี่ก็บ่แม่น กับครูสลาเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็ยกมือไหว้ พี่น้อง ข้อยบอกไว้เลย ยังไงก็ยกมือไหว้ ยังไงก็ไม่มีทางว่าไม่ยกมือไหว้นะ ยกมือไหว้จ้านะ แต่ส่วนไอ้พวกที่ไม่เห็น หูหนวกตาบอดนี่ มีอคตินะ ยังไงมันก็ไม่เห็น ของสูนี่ยกมือไหว้ดีคัก ย่างเบิดเทอเลอเทอเลอ บ่ทักบ่ทายผู้ใด ผู้ใดทักก็ไหว้ ผู้ใดเว้าหยังก็บ่ไหว้ บ่ยกมือไหว้ ย่างหนีทวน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  ของสูน่ะ ไปเบิ่งเอาว่าบ่เชื่อน่ะ อย่ามาจ้องจับแต่ทางอีตู่หลายสู บ่ต้องมาจ้องจับผิดแต่ทางอีตู่ดอก ทางอีตู่ก็เฮ็ดไปตามไอ้ความรู้สึกของทางอีตู่แหละ ของทางสูน่ะ โอ้ย นะ บ่จักเป็นแม่มันหยังซุมห่านี่นะ คันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่มีสัมมาคารวะกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่สิฮักบ่ ของสูเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ฮักจักคนแน่บ่ กูถามแน่ ฮะ กูถามแน่ เอ้ย มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปหาแน่บ่ หรือว่าเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ล่ะ ไอ้อันนี้แน่บ่ เขาฮักเขาทะนุถนอมแน่บ่ หรือว่าเขา โอ้ กูมันมาแม่มันหยังวะ กูคือรำคาญแต่ว่า แบบนี้หรือเปล่า ของสูน่ะ เบิ่งของสูดีๆ แน่ อย่ามาวุ่นวายกับของตู่หลาย สมองสูมีส่ำนี้อีหลีเนาะสูเนาะ เฮ้ย นะ เบิ่งดูน่ะ เพิ่นอ่อมน้อมถ่อมตนบ่น่ะ ฮะ เพิ่นนี่แข็งแกร่งแต่นะ ไม่แข็งกระด้างนะ ไม่อ่อนแอ แต่อ่อนโยน มึงเข้าใจบ่ รู้จักมีมารยาท สัมมาคารวะ ไปมาลาไหว้ ไม่เหมือนของสูหรอก ไปไม่ลามาไม่ไหว้ของสูน่ะ เอ้ย นะ ของสูจักผู้ใดล่ะ กูก็บ่ฮู้ดอก แม่นเนาะ ใจคันว่าดีอีหลีเนี่ย งานการก็คือจั่งบ่มีนะ แม่นบ่ งานการก็คือจั่งบ่มี คันว่าดีอีหลี คันว่าเก่งอีหลี คันว่านี่อีหลี ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคักกันน่ะ คือจั่งบ่มีหยังแน่ โอ้ย กระจอกหลายสู จักเป็นผู้ใดล่ะวะ เว้าไปซื่อๆ นี่ล่ะ ของผู้ใดบ่นี่ ขนาดทีมงานเขายังยกมือไหว้ และระดับครูสลาน่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไม่ยกมือไหว้ได้ยังไง ระดับบรมครู ระดับอาจารย์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามีสัมมาคารวะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเดินดุ่มๆๆๆ ไป แล้วก็จะบอกว่าเขาไม่ยกมือวงมือไหว้เลย อะไรของมึง กูถามหน่อยสิ โอ้ย เขามีมารยาทคักกว่าของสูอีก คักกว่าไทสูอีก ไปหัดสอนลูกสอนหลานสูพู้นให้มันดีคักๆ แหน่ ลูกหลาน ไอ้ลูกหลานเหลนโหลนน่ะ ของสูมันน่ะ ถ้วยชามน้ำบักกอนทั้งหลายแหล่ โอ้ย ฮู้จักไปบอกให้ลูกให้หลานสูล้างพู้นน่ะ เนี่ย ฮู้จักไหว้ปู่ย่าตายายแน่ ฮู้จักไหว้พ่อไหว้แม่แน่น่ะ ลูกหลานสูน่ะ บ่ต้องมายุ่งกับชีวิตเขา ชีวิตเขาดีอยู่แล้ว ไปเอาชีวิตเจ้าของให้มันรอดก่อน นะ เอะอะ เอะอะ โอ้ย จ้องจับผิด มึงแหกตาเบิ่งดูนี่ บ่แหกตาเบิ่ง มีแต่จอบแต่ถ้าเว้า บ่แหกตาเบิ่ง มีแต่จอบแต่ถ้าตำหนิติ โน่นนั่นนี่ บ่ดีจังซั่น บ่ดีจังซี่ เห็นตอนใด มึงเห็นตอนใดว่าเขาบ่ยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ มึงเห็นตอนใด มึงเห็นแต่ตอนถ่ายคลิปแม่นบ่ โอ้ นะ บ่ไหว้ก็เรื่องเขาตั๊ว ถ้าเขาบ่ไหว้เขาก็ได้รับผลของเขาเองตั๊ว มึงสิมาย่างนำเขา สูนั่นพอกองจองนี่อยากมายุ่งวุ่นวายกับเขา เขาเข้าไปฮอดไสแล้วตอนนี้ ฮะ มีแต่เขาสิเอาผลิตภัณฑ์ของเขาไปวางตามร้านสะดวกซื้อนะ 7/11 อันใดต่ออันใดแน่พุ้นน่ะ เขาไปฮอดไสแล้ว ตอนนี้สูอย่ามา โอ้ย นะ สัมมารยาทเพิ่นมีอยู่แล้ว สูไปบอกทางสูนั่นไป อย่ามาวุ่นวายกับทางที่ตู ไป ชิวชิวชิว เส หนี สวัสดีครับ